สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ro ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับ และมีอะไรให้เราเล่นก่อนที่เซิร์ฟใหม่จะเปิดด้วยนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็จะมีภาพหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางด้านล่างนี้ก็จะมีคำว่าลงทะเบียนครับ ซึ่งใครที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเป็นปุ่มว่าลงทะเบียนแล้วนะครับ สามารถกดเข้ามาดูโค้ดของเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดของผมนะ ใครที่ดูคลิปนี้และอยากเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าโค้ดนี้นะครับจะใช้ได้แค่ในเซิร์ฟวาเลนไทน์เท่านั้นนะครับ อ่าก็จะได้เป็นใบเปิดสัตว์สิบใบ ใบเปิดแฟชั่นสิบใบเปิดการ์ดสิบใบนะครับ ซึ่งตัวเซิร์ฟวาเลนไทน์นะครับ จะเริ่มเปิดให้บริการในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เลยนะครับ เวลา สิบ โมงเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือของอย่างแรกนะครับ ก็คือโค้ดที่จะได้ตั๋วกาชาทั้ง สาม แบบนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ เลื่อนลงมาจะมีตรงนี้ครับ เป็นเหมือนกับรางวัลเช็คอินนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามากดตุ่มเช็คอินตรงนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ แปด นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจะมีให้เราเช็คอินทั้งหมด เจ็ด ระดับนะครับ ถ้าเราเช็คอินไปถึงระดับไหน เราก็จะได้ของรางวัลระดับนั้นนะครับ ซึ่งของรางวัลโค้ดตรงนี้นะครับ เราจะสามารถใช้ได้แค่ในเซิร์ฟวาเลนไทน์เท่านั้นนะ ก็จะเป็นสิทธิพิเศษมากๆสำหรับคนที่มาเล่นเซิร์ฟนี้ครับ อ่า อันนี้คือได้แค่อย่างเดียวนะ สมมุติว่าเราเช็คอินแค่หนึ่งวัน เราก็จะได้ของรางวัลที่เป็นของหนึ่งวัน หรือถ้าเกิดว่าเราเช็คอินไปสี่วัน เราก็จะได้ของรางวัลที่เช็คอินสี่วันนะครับ ไม่ได้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อาจจะได้อันที่สูงที่สุดนะครับ ซึ่งความพิเศษนะครับ เช็คอินหนึ่งวันนะครับ ได้ diamond สามร้อย บัตรเปิดสัตว์สามใบ อ่ะ เพิ่มขึ้นไปตามวันนะครับ แต่ว่าวันที่เจ็ดเนี่ยครับ ถ้าเกิดคุณทำครบเจ็ดวันนะครับ คุณจะได้ diamond ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ใบเปิดสัตว์ สามสิบ ใบนะ กาชา ticket สามสิบ แล้วยังได้ costume limited นะครับ Bunny Bourne นะฮะ อ่า แล้วก็มี Eden Chest Size L นะครับ ห้ากล่องนะฮะ Pet Training Diary สอง นะ อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยง ร้อย อันนะครับ Time Space Weapon Card Album สามสิบ Day นะ เป็นตัวเช่าการ์ดนะครับ ที่เป็นพวกการ์ดขนาดการ์ดเผ่านะครับ ซึ่งพิเศษตรงไหนครับ พิเศษตรงที่ ตัวเกมนะครับเขาจะแจกชุดที่เซิร์ฟอื่นไม่มีนะครับก็คือจะเป็นชุดตัวนี้ครับอ่าก็จะเป็นชุดที่ได้ damage สามจุดห้า เลยนะสำหรับการเริ่มต้นก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็ได้ damage ไร้ธาตุอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า reduct ไร้ธาตุอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อ Attack มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม Strength Int Dex อย่างละ ห้า นะครับต่อเนื่อง ยี่สิบ วิ และ cooldown ยี่สิบห้า วินาทีให้กับตนเองนั่นเองนะครับก็จะเป็นชุดแบบประมาณนี้เลยนะของผู้ชายผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ลองเช็คดูแล้วกันนะครับก็เป็นชุดที่น่ารักอีกชุดหนึ่งเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าลงทะเบียนนะครับของเซิร์ฟเวอร์วาเลนไทน์นั่นเองนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวหน้าลงทะเบียนไว้นะครับก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้นะครับหรือใครคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว ro นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับไปแล้วครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ